เมื่อ 3 ปีก่อนไนกี้ได้ร่วมลงทุนธุรกิจกับเป้ที่เป็นเพื่อนสนิทกันมาก ในช่วงแรกๆทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี พอเข้าปีที่ 2 ไนกี้รู้สึกถึงความผิดปกติในธุรกิจที่ได้ร่วมลงทุนกัน โดยไนกี้ต้องควักทุนเสมอๆ ด้วยเหตุผลของธุรกิจที่มีความขาดทุนอย่างต่อเนื่อง แรกๆไนกี้ยังไม่สงสัยอะไร แต่เมื่อเวลาผ่านไปไนกี้ได้ลองมาคิดทบทวนดูว่าการลงทุนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆกับรายรับมันไม่สัมพันธ์กัน ซึ่งการลงทุนที่มากขึ้นนั่นแปลว่าธุรกิจกำลังไปได้สวย ของที่ได้ลงทุนไปได้ถูกนำมาต่อยอดและปล่อยไปได้เรื่อยๆ จึงมีการลงทุนใหม่เกิดขึ้นไนกี้เกิดความสงสัยจึงได้หาข้อมูลและสืบหาข้อเท็จจริง จึงพบว่าตัวเองถูกโกงในธุรกิจที่ร่วมทุนด้วยจริงๆ แต่เป้ยังยืนยันว่าบริษัทขาดทุนจริงๆ และไม่ยอมรับความจริงว่าเขากำลังโกงไนกี้อยู่ แถมเป้ยังสาบานว่าถ้าเขาโกงจริงๆ ขอให้เขามีอันเป็นไปถึงแก่ชีวิตไนกี้บอกกับเป้ว่าอย่าสาบานเลยมันไม่ดี แต่ให้ว่ากันด้วยหลักฐานจะดีกว่า เป้ทำหน้าตกใจเมื่อไนกี้งัดหลักฐานที่มีข้อเท็จจริงทั้งหมดออกมาไนกี้ขอถอนทุนคืนและให้เป้ชดใช้เงินที่ต้องเสียไปจากการที่ถูกฉ้อโกง เมื่อเป้คืนทุนและค่าเสียหายให้ไนกี้จนครบแล้ว เรื่องควรจะจบและแยกย้าย แต่มันไม่เป็นอย่างนั้น เมื่อเป้ได้ลงไอจีลอยๆกล่าวว่าคนคนหนึ่งให้เสียหาย ซึ่งเพื่อนๆคนสนิทใกล้ชิดและในวงธุรกิจนั้นได้เห็นแล้วก็ต้องรู้ว่าเป้หมายถึงใครไนกี้อับอายมาก เพราะข้อความที่เป้ลงในไอจีนั้นมันทำให้คนที่อ่านเข้าใจผิด เมื่อเป้รู้ว่าไนกี้ถูกเข้าใจผิดและได้รับความอับอาย เป้จึงรู้สึกสะใจที่สามารถแก้แค้นไนกี้ได้ หลังจากนั้นเมื่อเป้มั่นใจว่าในสังคมและวงธุรกิจของเขาไม่มีใครมองว่าเขาฉ้อโกงและขาวสะอาด เขาจึงเข้าสังคมได้อย่างมั่นใจ แต่ทว่ามันไม่เป็นอย่างที่เขาคิด เมื่อทุกคนไม่สนใจเขาเลยทำเหมือนเขาไม่มีตัวตนและเป็นเพียงอากาศ เป้จึงเปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนวงสังคมไปเรื่อยๆ และวันนั้นสมาคมชมรมธุรกิจที่เขาทำอยู่ได้นัดแนะกันไปงานศพเพื่อไว้อาลัยกับการจากไปของคนในสมาคมนั้นๆ เป้จึงยิ่งต้องไปแสดงความเสียใจ เมื่อไปถึงงานเป้ยังคงต้องนั่งคนเดียว ไม่มีใครพูดด้วย กลับกันไนกี้กลับเป็นที่ยอมรับของเหล่าสมาคม เป้รู้สึกไม่พอใจจึงหันไปทางอื่น แต่เขาต้องพบกับพ่อแม่พี่น้องและครอบครัวของเขาที่มางานนี้ด้วย เขาเข้าไปถามในทันทีว่ารู้จักกันด้วยหรือ พ่อแม่พี่น้องได้แต่ร้องไห้ไม่ยอมตอบ เขางงว่าคนคนนั้นสนิทกับครอบครัวของเขาขนาดนี้เลยหรือ พวกเขาถึงได้เสียใจมาก เขากำลังจะหันไปถามภรรยา ภรรยาของเขาได้เดินไปจากตรงนั้นพอดี เธอเดินไปยังรูปหน้าศพและได้แต่ร้องไห้ เมื่อเป้เห็นชัดๆแล้วว่าคนในรูปนั้นคือใคร เป้ถึงกับยืนนิ่ง คนที่เหล่าสมาคมมาร่วมแสดงความเสียใจ คนที่ครอบครัวของเขามาร่วมงานด้วย เขาคนนั้นคือตัวเขาเอง เป้ได้จากทุกคนไปหลังจากที่เขาได้กระหน่ำลง IG เพื่อให้ไนกี้เสียชื่อ แต่เขาคงลืมคำสาบานนั้นทำให้เขาหัวใจล้มเหลวและจากทุกคนไปเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง